ตัวสุดท้ายสักที หลังจากที่ตีกิกาแม็กกันมาแล้ว 3 สัปดาห์ติดเนี่ย สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วสักที โดยที่ผ่านมา 3 สัปดาห์ติดแล้วเนี่ย ผมตีกิกาแม็กรวมกันทั้งหมดเนี่ย 20 ตัวไคลิกี้ 14 ตัวกอริลันด้า 2 ตัว เอสเบิร์น 4 ตัว แล้วผมไม่เคยได้ตัว IV ดีๆเลยเว้ย ไม่เคยได้ IV 93 ขึ้นไปเลยแม้แต่ตัวเดียว ผมคิดว่าผมจะมาตีอินทิเลียน แต่ว่าด้วยความที่อินทิเลียนนะมันเป็นตัวที่ผมอะส่วนตัวไม่ได้ชอบมากขนาดนั้น แล้วส่วนตัวแล้วเนี่ยผมค่อนข้างที่จะงกบัตรระยะไกลอยู่พอสมควรนะ เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยผมก็ตีอินทิเลียนระยะไกลเหมือนเดิมแค่ 2 ตัวก็พอแล้วกันนะจริงๆวันนี้แบบโคตรไม่คาดหวังอะแต่เวลาไม่คาดหวังอะไรอะมันมักจะได้ดีๆตลอด คือจริงๆอะมีบางคนถามผมเหมือนกันนะว่าผมมาตีระยะไกลอะผมหาห้องตีจากไหน เอาจริงแล้วเนี่ยผมไม่ได้หาห้องเป็นพิเศษนะเว้ย คือผมมาเกาะตามคนอื่นเขาไปเว้ย โดยที่เพื่อนในเกมของผมเนี่ยมีอยู่ประมาณ 260 คนนะตอนนี้ ซึ่งมันจะมีฟีเจอร์ก็คือการกดตีบอสตรงนี้นี่เห็นปะแล้วมันก็จะมีคนตีอยู่เนี่ยผมก็เกาะตามเขาไปเนี่ยผมก็จิ้มตามเขาเข้าไปนี่ ซึ่งวันนี้ผมจัดทีมมาแล้วนะ ตัวแรกอ่ะเป็นกิกาแม็กคาแม็กเอามาเป็นแท้งแล้วก็เอาแฮปปี้นัทไปตัวหนึ่งก็เอาไว้ฮิลด้วย แล้วก็ตัวตีเนี่ยจะเป็นสตินเดิลกิกาแม็กซึ่งเป็นกิกาแม็กไฟฟ้าที่ดีที่สุดในเกมแล้วนะตอนนี้ เพราะว่า top 1ในเกมที่เอาไว้ตีอินทิเลียนดีที่สุดอะมันคือกิกาแม็กกอริลันดาซึ่งกอริลันดาผม 2 ตัวที่ได้นี่ก็คือแบบไม่ถึง 3 ดาวด้วยซ้ำอะโอเคมากิกาแม็กอินทิเลียนเอาจริงนะดีไซน์ starter ใน gen 8อะผมชอบร่างสุดยอดมันทุกตัวเลยนะ แต่ว่าส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยชอบดีไซน์ของกิกาแม็กของตัวอินทิเลียนเท่าไหร่ คือแบบทำไมตัวมันต้องยืดขนาดเนี้ยหางมันยาวไป ไอ้ท่าโจมตีอะผมอัพถึงแค่เวล2เพราะว่าสตินเดิลผมไม่ค่อยมีไอ้ XL Candy เท่าไหร่ไง XL Candy Stindle มันไม่รู้จะหาจากไหนอะเพราะว่าหลังจากผ่าน Wild Area ไปอะมันไม่มีโอกาสที่จะจับ Stindle เพิ่มเลยไง XL Candy ผมเลยมีน้อยมากเนี่ยคือทำไมดีไซน์มันต้องเอาหางสูงขนาดนี้นะ เห็นแล้วนึกถึงไอ้นี่เลยไอไลโคล่างที่มันคอยาวๆอะมีใครเคยเห็นปะผมตอนผมเห็นครั้งแรกคือแบบอีหยังวะนี่ <laughs> ทำไมสภาพมันเป็นอย่างนั้นนะโอเคอินทิเลียนกิกาแม็กลงแล้วเรียบร้อย เอาจริงไม่ค่อยหวัง IV ดีๆเท่าไหร่อะเพราะว่าก่อนหน้านี้หวังมาตั้ง 20 ตัวแล้วไม่เคยได้ IV ที่ดีเลยสักตัวเดียว ไม่ได้ดูด้วยว่า IV 100มันเท่าไหร่เหมือนกับตอนกอริลันดาเลยเพราะฉะนั้นก็ปาไปแบบไม่ค่อยคาดหวังแต่ขออย่างหนึ่งนะ ขออย่าจับยากเหมือนเอสเบิร์เลย มาดู IV กัน 1649 ผมไม่ได้จำว่า IV มัน100มันเท่าไหร่อ่ะ แต่ก็ขอแค่ให้มันปาเข้า Excellent ง่ายๆ ก็พอนะอ้าวไม่เข้า Excellent วะวงรู้สึกว่าปาค่อนข้างง่ายอยู่แต่ว่ารู้สึกว่าวงมันสูงสูงโอ้โห หางมันโคตรยาวโอเควงประมาณนี้ โอเคโอ้ตัวนี้ปา Excellent ง่าย ไม่มีตัวไหนน่าจะยากเท่า S Burn หรอกมั้ง กับคาบิกอนตอนรอบแรกอะใช่ไหมคือจริงๆก็แอบตั้งใจปาอยู่นะ เพราะว่าไม่รู้ว่า IV มันเท่าไหร่ไง เพราะไม่ได้หาอาจจะ IV ดีก็ได้อะ 1649 มันไม่เยอะใช่ไหม ไม่รู้อะ แต่ก็เป็นไปได้ก็อย่าหลุดเลย <laughs> พยายามไม่ได้ excellent ทุกลูกนะ แต่ว่าเอาจริงๆอะมันก็เป็นเกมวัดดวงจริงๆอะโอเคติดแล้วเรียบร้อย คือมันกินเกมวัดดวงจริงๆนะไอการจับเนี่ย คือบางทีอะปา excellent ทุกลูกอะมันก็ยังมีโอกาสหลุดได้อะบางทีถ้าเกิดว่าแบบปาไม่เข้าวงนะ แต่ถ้ามันได้จริงๆอะลูกแรกมันก็ติด 1649 โอเค ก็ไม่ดีจริงๆแต่อย่างว่ามันก็ 3 ดาวนะ เดี๋ยวนะตัวนี้ตีที่เยอรมันเหรอ เพื่อนผมมันไปตีที่เยอรมันได้ยังไงวะ วันนี้ผมกะจะตีสัก 2 ตัว เดี๋ยวดูก่อนว่ามีใครให้เกาะอีกเปล่า ก็เดี๋ยวรออีกสักพักว่าจะมีใครไม่ให้ผมเกาะอีกแล้วกันนะ ตอนนี้จะบ่าย4โมงแล้ว แต่ว่าอินทีเรียมันก็เกิดเรื่อยๆแหละ ถ้าวันนี้ไม่มีใครให้ผมเกาะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้อีกวันนึง คือกิกาแม็ก4 week ติดเนี่ย มันจะไม่ให้ VDD ผมสักตัวเลยเหรอวะ คืออย่างน้อยนะตัวไอ้ starter gen 8อ่ะมันยังไม่ปล่อยใช้นี้ก็ปล่อยไอ้ VDD มาเถอะนะเมื่อกี้คือจะตีอีกตัวหนึ่งแต่พอแอนิเมชันหลอดขึ้นมาก็รู้ตัวว่าพลังงานไม่พอ แล้วคือไม่พอทุเรศด้วยนะ มันต้องใช้ 800 มี 750 <laughs> ขาดอีก 50 อ่ะ แล้วยังดีนะใกล้บ้านมันมีเสาอยู่เดินไปไม่ไกลมาก ไกลถึงและจริงๆน่าจะถึงแล้วล่ะ โอเครับพลังงานได้แล้ว เท่าไหร่ 820 โอเค เรียบร้อยแล้วก็ขอหมุนสายสักทีแล้วกัน โอเค กลับห้องไปกันต่อ โอเค อันนี้ตัวสุดท้ายและกิกาแม็กตัวสุดท้ายจากทั้งหมด 4 สัปดาห์ แต่ห้องนี้น่าจะจบเร็วนะ 39 คน จริงมันมีกิกาแม็กอะประเภทน้ำผ่านมาหลายตัวแล้วใช่ป่ะ มีกิกาแม็กคาแม็กซ์มีกิกาแม็กแครบมีกิกาแม็กลาปาสซึ่งผมอยากจะบอกว่าทั้ง 3 ตัวนั้นอะผมไม่เคยเล่นเลยเว้ย ผมไม่เคยเล่นกิจกรรมกิกาแม็กของทั้ง 3 ตัวนั้นเลย เพราะฉะนั้นนะอินทีเรียนะจริงๆใจลึกๆอะผมแอบหวังว่าผมก็อยากได้ IVDD เหมือนกันนะไอ้ห้องนี้ดีอยู่ มีคนใช้ไลโค 2 คนที่แบบ แล้วก็ผมใช้สติโดเป็นธาตุไฟฟ้าด้วยใช่ปะตี 3 แล้วก็เอามีคนเอาคาบิกอนมา น่าจะเอามาฮิวมั้งคนนึงเกียร์แม็กรอบเดียวเกือบตายแล้ว เอาเดี๋ยวนะ ผมเพิ่งเห็น <laughs> คาแม็กผมตายไปตอนไหนวะ ตัวสุดท้ายเมื่อกี้ถ้าจำไม่ผิด 1647 ใช่ปะหรือ 1649 วะประมาณเนี้ยแสดงว่ามันต้องดีกว่านั้น ถ้าผมอยากได้ IV ที่ดีกว่านี้นะ ตัวสุดท้ายจริงๆ เพราะว่าผมคงไม่ใช้บัตรระยะไกลเพิ่มแล้วล่ะ แล้วก็ขี้เกียจไปเดินเก็บพลังงานเพิ่มแล้วด้วย มาดู IV กัน 1638 มันไม่ให้จริงๆวะ1 เดือนที่ผ่านมานี่คือเหมือนตีเพราะอยากให้มันเก็บเด็กเฉยๆเลยจริงๆวะคิดดู 22 ตัวเลยนะเว้ย ผมไม่ได้ตัวปั้นเลยอ่ะ ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าผมจะต้องมาใช้บัตรระยะไกลกับการตีกิกาแม็กส่วนใหญ่แล้วผมจะเก็บบัตรระยะไกลเอาไว้ตีแค่เฉพาะพวกแบบบอสต่างภูมิภาคหรือว่าต้องไปตีที่แบบประเทศอื่นเท่านั้นอะไรเงี้ย เพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าตีแค่ในประเทศเราอ่ะก็จริงๆเชิญคนอื่นมาตีก็ได้ แต่ตั้งแต่มันมีกิกาแม็กมาคือมันตีคนเดียวไม่ไหวไง มันต้องแบบ 10 20 ID ขึ้นไปมันถึงจะไหวอ่ะ บางที 20 ID ยังเหนื่อยอะไรเงี้ย ถ้าเป็นเกียร์แบบบางตัว ยอมจริงว่ะ แล้วต้องแบบใช้บัตรระยะไกล แล้วมันจัด 4 สัปดาห์ติด คือไคลิกี้อันนั้นอะยังแบบพยายามเล่นไง เพราะว่าไคลิกี้อ่ะพยายามเล่นเนี่ยไม่ได้อยากได้ตัวมันด้วยนะ คืออยากได้มาตีอีวุยเฉยๆ เพราะว่าผมยังมีความคาดหวังว่ากิกาแม็กอีวุยมันจะมาในอีกไม่นาน เพราะว่าเดือนต่อไปอ่ะมันจะเป็น Community Day ของอีวุยแล้วมันจัด 2 วันด้วยโอเคอินทิเลียนติดแล้วเรียบร้อยเอาจริง IV ไม่ต้องเช็คแล้วก็ได้ไหม คือมันน่าจะ2ดาวอยู่แล้วแหละ 2 ดาวจริงสำหรับการตีกิกาแม็กของผมทั้ง 4 สัปดาห์ที่ผ่านมานี้เนี่ย นี่น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วแหละ เพราะว่าสัปดาห์หน้ามันจะเป็น Community Day ของจารังโคใช่ไหม แล้วก็หลังจากนั้น week เดียวเนี่ย ก็คือ week สุดท้ายของเดือนนี้เนี่ย จะเป็นกิจกรรมใหญ่ที่สุดของ Pokemon Go ก็คือ Pokemon Go Fest ซาเชียนซามาเซนต้าใส่เกาะมีกิจกรรมที่ผมรอคอยมากนะ เพราะว่าซาเชียนซามาเซนต้าเนี่ยคือ CP มันอัพได้สูงมาก แล้วคือมันโคตรเท่ เดี๋ยวเจอกันอีกทีกิจกรรม Go Fest เลยกันนะครับ